เราจะไล่ระดับความมันขึ้นไปเรื่อยๆจาก0 ถึง 100เลยผมวันนี้เพราะว่าโอ้โหทุกคนน่ารักมากผมจะร้องเพลงเร็วสัก80เพลงผมพอมีเวลาร้องไหม
ไหวไหมลูกเต็มที่เลยต้องถามแม่ก่อน
อ๋อต้องถามคุณแม่แม่เต้นกันไหวไหมฮะ
โอ้โหสุดยอด
งานที่เราก็บอกไหวไหวไหวจบงาน
แล้วเป็นไง
หามกันขึ้นรถเลย แต่คุณแม่ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวครับ
คุณแม่ไม่ต้องกลัวว่าวันนี้จะเป็นลมเป็นแรงกันนะครับผมเตรียม
อะไรมา
ยาดมให้คนที่เป็นลมด้วย ผมเตรียมไว้ให้นะฮะ
โอ้สุดยอดลูกชายสุดที่รักนะโอ้โห โอ้
เพื่อกลัวพี่หิว เข้าใจว่าเป็นห่วงขอบคุณมากตรงนี้นะฮะแต่พี่ร้องเพลงไปพี่จะกินยังไงครับผม แต่ก็ขอบคุณมากอ๋อกินบนรถใช่ไหมคุณแม่เดี๋ยวเพื่อเผื่อน้องด้วย
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณช่อดอกไม้ขนมด้วยนะฮะ
ครับ
ใครที่กำลังลดน้ำหนักเนี่ยไม่ต้องกลัว
ได้เลยได้เลย
ช่อนี้กินไปไม่เกิน3 อาทิตย์นะเบาแน่นอน
เป็นไง
เบาหวานครับผม
ใช่ใช่ใช่
รอเล่นนะฮะ กินปริมาณที่พอดี คุณแม่หายเหนื่อยกันยังฮะ ไม่เหนื่อยใช่ไหม คุณแม่ไม่เหนื่อยงั้นผมต่อเลยได้ไหม
อ้าวได้ได้
ผมต่อเลยได้ไหม ผมต่อเลยนะ พร้อมเต้นไหมครับคุณแม่ ถ้าพร้อมแล้วสำหรับบทเพลงต่อไปขอมอบเพลงปัดโถเอ้ยให้คุณแม่ได้สดับรับเต้นกันแล้วกันนะครับผม มา ปัดโถเอ้ยนะฮะ ร้อง3 คนแต่วันนี้ผมร้องคนเดียวนะยังไงเต้นกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแม่ เฮ้ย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 
ผมครับแม่
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับอยากทำความรู้จัก กับคุณจังเลย โอ้น้องไม่ซ้ำเธอผมอยากลงเอยกับคุณจริงๆอันตัวผมนี้ยังโสดนะครับอยากให้คุณได้รู้จัก กับความมุ้งมิ้ง ก็ผมนั้นชอบคุณจริงๆมาลองฟังเพลงกับผมดูไหม ว่าโอ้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  ฉันคุณมาลองสัมผัส อยากให้คุณมาลองรัก เรามารักกันดูไหม แต่พอดูอีกที ทำไมเธอมีคนอยู่ข้างกายโอ้ยใจสลายสุดท้ายเธอมีแฟนแล้ว มาโชว์ไอ้สุดท้ายก็กิน เธอมีแฟนอยู่แล้วเราคงต้อง say goodbye ก็โถเอ้ยฉันน่าเสียดายเธอพลาดโอกาสดีๆไปไม่ได้เรามาเป็นแฟนก็โถเอ้ยเราที่เราถึงมากแม้เธอไม่ได้เราไปควงแขนเธอคงต้องเสียใจ ปะโถเอ้ยปะโถเอ้ยปะโถเอ้ยน่าเสียดายแทนทุกคนจริงๆอ้าว ด้านหลังยอมไหมด้านหลังยังไง Let's go ตัวผมลูกหล่อแสนดีไม่ได้คบสักทีรับรองมีความสุขมากคบผมคุณจะไม่เป็นทุกข์เราจะได้สนุกสนานกันในคืนเสียดายเธอมีแฟนอยู่แล้วเราเลยต้องกินข้าวผ้าที่มันสดชื่นผมเองทักลงทั้งยืนเธอมีใครคนอื่นจูงมือผ่านไป ได้ไหมได้ไหมโอ้โอ้โอ้ สำคัญ อยากให้คุณมาลองรัก เรามารักกันดูไหม แต่พอดูอีกที ทำไมเธอมีคนอยู่ข้างกายโอ้ยใจสลายสุดท้ายเธอมีแฟนแล้ว อ้าวบันโทไอ้สุดท้ายก็กินแฮวเธอมีแฟนอยู่แล้วเราคงต้องเซกุดบายบันโทไอ้ฉันน่าเสียดายเธอพลาดโอกาสดีๆไปไม่ได้เรามาเป็นแฟนบันโทไอ้เราที่หล่อถึงมากแม้เธอไม่ได้เราไปควงแขนเธอคงต้องเสียใจ บันโทเอ้ยบันโทเอ้ยบันโทเอ้ยน่าเสียดายแทนเธอจริงๆอีกรอบเด้อ ปะโถเอ้ยสุดท้ายก็กินแฮวเธอมีแฟนอยู่แล้วเราคงต้อง say goodbye ปะโถเอ้ยฉันน่าเสียดายเธอพาโอกาสดีๆไปไม่ได้เรามาเป็นแฟนปะโถเอ้ยเราที่เราถึงมากแม้เธอไม่ได้เราไปควงแขนเธอคงต้องเสียใจ ปะโถเอ้ยปะโถเอ้ยปะโถเอ้ยน่าเสียดายแทนเธอจริงๆปะโถเอ้ยปะโถเอ้ยปะโถเอ้ยน่าเสียดายแทนเธอ จริงๆขอบคุณครับ เหนื่อยกันไหม เหนื่อยกันไหมครับ ใช่สิเต้นมาเยอะนี่ ไหวไหมฮะ ผมมาร้องไหวไหม ไหวอยู่แล้ววันนี้โอ้โหแม่มาผมดีใจผมอยากร้องมากเพราะว่าโอ้แฟนคลับแฟนเพลงนี่คือให้การต้อนรับเป็นอย่างดีศิลปินอย่างพวกเราทั้ง3คนก็มีหน้าที่ที่จะมอบความสุขรอยยิ้มให้กับทุกๆคนในวันนี้นะครับผม โอ้ผมต้องขอขอบคุณนะฮะทางคณะเจ้าภาพนะส่วนที่
คุณแม่สังวรก็ดูเลย
คุณแม่สังวรนะที่ให้โอกาสพวกเราทั้ง3คนนะครับ
ใช่ครับ
ได้มารับใช้พี่น้องทุกคนในวันนี้นะฮะ
ครับ
วันนี้ผมรับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนได้รอยยิ้มกลับบ้านนอนหลับฝันดีทุกคนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเต้นเหนื่อยไง พอเหนื่อยปุ๊บกลับบ้านไปโอ้โหนอนหลับสบายนะฮะ
ใช่
แต่ใครไม่เต้นก็นะฮะไม่เป็นไรนะครับก็ลองฝืนหลับดูนะฮะ
หลับแล้วก็ฝันถึงลูกชายด้วยกันแล้วกัน
หลับแล้วก็ฝันถึงลูกชายด้วยสำหรับแม่ๆท่านไหนที่เดินมาให้มาลัยหน้าเวที
ใช่ใช่ เป็นไง
ขอให้มีแต่ความโชคดีไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย
นะฮะ ใช่ และที่ไม่มาล่ะ
สำหรับคนที่ไม่ได้มาให้
เป็นไง
ก็ให้รวยให้รวยไป
รวย ใช่ลูกนะ
ให้รวยให้รวยทุกคนนะครับ
โอ้สุดยอดจริงๆลูกชายนะฮะ
นะฮะ ให้ถูกหวยด้วย
ครับ
คนที่ไม่ให้ให้ถูกหวยด้วยเพราะว่าถ้าถูกหวยปุ๊บอาจจะให้กับเรา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
โอ้ให้แล้วนี่โอ้
ขอบคุณครับแม่
โอ้
อ่ะโอเค
ครับ
เพลงต่อไปนะครับขออนุญาต
ใช่
ขับกล่อมทุกคนนะครับผลงานเพลงที่เขาเรียกว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเพราะว่า
ครับ
หัวใจมักง่ายครับเชิญเต้นกันได้เลยฮะ
โอ้ ใช่ครับ
ขอบคุณครับ อ๋อไม่ใช่เลยฮะ ไม่ใช่เดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่ แป๊บนึงนะฮะอันนี้ซาวที่ผมต้องร้องใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับคุณฟ้าอ๋อสงสัยจะหยิบมา
ใช่หรือเปล่า
นี่เนาะเขาเรียกว่าหยิบแท็กมา
เออ
แล้วผมก็ present ให้เขาเต้นเต็มที่เลย
เออ
โอ้โหแดนเซอร์นี่น่าเหวอกันทุกคนเลยเมื่อกี้
เออแล้วเขาจะเต้นได้ไหมลูกชายเนี่ย
ผมเตรียมจะเต้นนะฮะพอชวนตีขึ้นมาโถทั้งมาผิด
โอ้ โอ้ครับ
เอาเพลงอื่นก็ได้ครับพี่ฮะ
โอเคโอเค
เราผมต้องการให้กับแฟนคลับทุกคนได้เต้นได้ขยับกันนะครับขอบคุณมากครับแม่
เออครับ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่มีความสุขครับ
ถูกแล้วฮะถูกแล้วเสียงปรบมือให้ซาวผมด้วยฮะ
โอเค
เกือบแล้วเชียว อ๋อซ้อมเฉยๆซ้อม
ถือว่าซ้อมไม่ใช่ฮะ
มันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจมันเจ็บเสียบ้าง แล้วมันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีหมดให้หมดก็เลยต้องสดน้ำแห้ว อกหักซะแล้ว เจ็บไม่ละหัวใจ อ้าวเธอก็อยู่ของเธอ ไอเรานะไปแซ่หาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม ก็แค่เขาท มเขินก็คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างคอน้ำตาช่วยกันได้ไหม จดจำไว้นะใจเจ้าการต่อและย้ำไม่จำฝังใจใจของหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใคร คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ก็ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอ
ถ่ายทอดสดตรงไหนวะเข้าไปตรงไหนวะวันนั้นก็ทำดีนะเออ
น หัวใจ คนเธอ รักคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตา
ตอนนี้มันเพจของพี่ฟอร์ม
ย
ไม่ใช่เราจะทำถ่ายทอดสดอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จับมือได้นะฮะ จับมือได้อย่ารูปแบบกันก็พอนะแม่นะ อีกรอบหนึ่งจดจำไว้นะใจเจ้าการตอบและย้ำไม่จำฝังใจใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ จนอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอนหัวใจคนเธอ รักคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โอ้ละเธอสะใจ สุดยอดขอบคุณมากฮะ เฮ้ย ต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับ กับผลงานเพลงที่ผมจะให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องทุกคนว่า
เป็นไง
ผมจะรักและก็เคารพแม่ๆทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับ
โอ้ใช่
ขอบคุณมากนะขอบคุณเมื่อกี้มีแหวนวงสองวงใส่ไม่ได้นะฮะทำไมใส่แบงค์มันคงจะเล็กไปนะเพิ่มได้นะ มันเป็นแบงค์สีแดงนะครับร้อยแบงค์สีเทาใหญ่กว่าใช่ไหมแม่ ขอบคุณครับ เชื่อใจได้ ว่าพี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอนเพิ่มจริงด้วย ขอบคุณครับ ลืมเนื้อไปเลยเพิ่มแบงค์ไปทีนี้ น้ำตา ก็มีแต่แม่แม่นั่นแหละ ขอบคุณครับไม่เคยไว้ใจ พี่เลย แต่พี่ก็รักจังเลย สักวันน้องเห็นเอง ว่าพี่ไม่เคยเจ้าชู้ ขอบคุณครับ อ้าวมีและแค่ใจดวงหนึ่งเลยเธอคนเดียวเท่านี้ ฉันและก็อยากจากใจเธอไม่ไปไหนแน่นอนเป็นคำวอนจากใจของคนที่รักมันงอนจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้งว่า ขอบคุณครับ อาจจะรักและแค่แม่ชมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้จะต้องผิดหวังให้ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียตาจะดูแลและให้เป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟน กัน นี่ปีใหม่แห่งการให้มาลัยนะฮะ ไม่แน่นะครับในมือผมอาจจะถือ6 ล้านในมือก็ได้ขอบคุณแม่มากนะครับไปลุ้นกันเอา รอบสุดท้ายช่วยกันร้องได้ไหมจ๊ะ พร้อมกันเลยมา มีและแค่ใจดวงหนึ่ง สัญญาจากใจว่า เป็นคำวอนจากใจของคนที่รักมันวอนจะไม่ท้อท้อท้อจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย เธอรักและแค่แม่ชมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลย จะไม่ทำไม่ได้ต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียตาจะดูแลและให้เป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ชรา อีกรอบนึงนะ เธอรักและแค่แม่ชมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลยจะไม่ทำไม่ได้ต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียตาจะดูแลและให้เป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟน กัน ถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเรามารั กัน
ขอบคุณครับ เป็นไงครับลูกชาย
โอ้โห
เห็นการต้อนรับของแม่ๆที่นี่เป็นไง
ผมรู้สึกมีความสุขมากๆไม่ว่าจะเป็น
ด้านนี้นะครับด้านนี้
มาลัยจากแม่ๆทุกคนหรือว่าจะเป็นตุ๊กตานะฮะรวมถึงลอตเตอรี่ด้วย
ครับ โอ้
ไม่แน่นะคุณพ่อ
เดี๋ยวถามลูกชาย
ครับ
ถามจริงเคยได้มาสัมผัสกับแม่ๆที่นี่ไหมเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกครับที่ได้มา
โอ้แต่รู้ไหมเนี่ยสายตาคุณแม่สังวรบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกต้องมีครั้งต่อไปเหมือนไรครั้งแน่นอน
ใจเสียให้พ่อ คุณพ่อบอก แต่ดูสายตาคุณแม่สังวรครั้งนี้เป็นครั้งแรกและคุณพ่อเว้นนานผมใจเสีย
นะ ต่อไป ทำไม
ต่อเลยบอกว่ามีครั้งต่อไปแน่นอน
แน่นอน
ผมใจไม่ดี
และ ต่อไปเรื่อยๆแล้ว
ถามแม่ได้ไหมถามแม่สังวรได้ไหมว่า
เดี๋ยว ฮะ ถามแล้วอ่ะเดี๋ยว
โอเค
อยากจะให้ ตอนนี้ผลงานเป็นไงลูก
โอ้โหตอนนี้ผลงานผมต้องบอกเลยครับว่า ผมมีผลงานบ้างพี่ มีอยู่นะ ซิทคอมอาจารย์คงใครดูอาจารย์คงบ้างออกเสียงได้ไหมครับ
ให้ดูเอาไหนยกมือโอ้โห
พ่อเชื่อผมเลย180%ที่ส่งเสียงเนี่ย
ใช่เป็นไง
ไม่ดูหรอก แต่เป็นมารยาท
ใช่
ดูทุกวันแหมตายแล้วออกแค่วันเสาร์วันเดียวไปดูทุกวันที่ไหน
ดูทุกวัน
ที่ไหนเนี่ยอ๋อดูทุกวันเสาร์
โอ้โหเนาะแป๊บเดียวนะไปแล้วลูกชาย
อ๋อ แป๊บเดียวแหม
สุดยอด
จริงๆเลยเชียวยังไงก็โหวันนี้ผมต้องบอกว่ามีน้องอีก2คนนะครับแม่รอเจอได้ผมบอกเลยว่า2เด็กรุ่นใหม่2คนนี้คือ
ใช่ครับ
ร้องเพลงลูกทุ่งได้แบบกินใจมากๆครอบครองใจแม่ๆทั้งประเทศเลย
สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะฮะ ใช่ครับผม
เดี๋ยวช่วงต่อไปเจอกับน้องแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้ ให้น้องฟอร์มได้พักผ่อนสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวต้อง
เจอกับน้องแน่นอนเดี๋ยวขึ้นมาช่วงสุดท้ายมามอบความสนุกแบบจัดเต็มเลยรอบสุดท้าย
ขึ้นกันใหม่ อีกรอบครั้งหนึ่ง เต็มที่เลยรับรองไม่ผิดหวังคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พร้อมแล้ว
อย่างนั้นเดี๋ยวขอเสียงตบมือให้กับน้องฟอร์มครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวสักครู่ ครับผม ครับผมครับผม
เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
ขออนุญาต